อ่าอันนี้เป็นคลิปเฉลยแบบทดสอบนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งตอบ he ค่ะ He got a yellow t-shirt นะคะ ตอบข้อ B นั่นเอง ที่ตอบ he เพราะว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กผู้ชายนะคะ เด็กผู้ชายสวมเสื้อยืดสีเหลือง เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบข้อ B ต่อไปข้อสองค่ะ It got a pink color. It got a pink color นักเรียนดูนะคะ หมูใช้แทนสรรพนามแทนก็คือคำว่า it นั่นเองนะคะ ข้อนี้ตอบ it ก็คือข้อ C ค่ะ ส่วนข้อสามค่ะ ข้อสาม ตอบ has got ที่เป็นข้อ B นะคะ has got จะมีตัว s แค่เพียงตัวเดียวนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสี่ค่ะ ตอบข้อ A hasn't got hasn't got นะคะ ผู้ชายคนนี้ไม่ได้มีนกอยู่ที่ตัวเอง เห็นไหมแต่เขาอุ้มหมาอยู่ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า hasn't got ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อห้า แม่การะเกด แม่การะเกดกินมะม่วงอยู่อย่างอร็ดอร่อย แสดงว่าเขาชอบมะม่วง คำว่า like ที่ถูกต้องก็คือ L I K E like ข้อ A นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่หก ข้อที่หกนะคะ เด็กคนนี้ไม่ชอบกินโยเกิร์ต ก็บอกว่า don't like I don't like yogurt นะคะ don't like ที่ถูกต้องก็คือข้อ B เองค่ะ ตัว N มีแค่เพียงตัวเดียวนะคะ don't like yogurt นะคะ ข้อ B ต่อไปค่ะ ข้อเจ็ดค่ะ ตอบข้อ A ค่ะ Yes I do. Do you like your salad? Do you like salad? เขาตอบว่า Yes I do เพราะดูสีหน้าของเขานะคะ ยิ้มเบิกบาน แสดงว่าเขาชอบกินสลัด ต่อไปค่ะ เขาบอกว่า I like ducks. I like ducks นักเรียนดูนะคะคำว่า ducks ก็แปลว่าเป็ดนั่นเองค่ะ ตอบข้อ B ค่ะ มาดูข้อต่อมาค่ะ ข้อเก้าค่ะ ตอบข้อ B ค่ะ There are five t-shirts. There are five t-shirts นักเรียนดูนะคะ เขาบอกว่ามีเสื้ออยู่ห้าตัว เพราะฉะนั้นมีมากกว่าหนึ่งต้องใช้คำว่า are ค่ะ ตอบข้อ B ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสิบค่ะ There is One blanket มี one blanket แสดงว่ามีแค่หนึ่งผืนเท่านั้น เพราะฉะนั้นต้องตอบ there is ค่ะ ตอบข้อ A นะคะ นักเรียนทำถูกทั้งหมดกี่ข้อคะ ถ้านักเรียนทำถูกทั้งหมด สิบ ข้อเนี่ยถือว่าเก่งมากเลยค่ะ เก้า ข้อก็อยู่ในเกณฑ์ดี แปด ข้อก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ เจ็ด ข้อมาถือว่าพอใช้ หก ข้อถือว่าพอใช้นะคะ แต่ถ้าต่ำกว่านี้ลงไปนักเรียนควรปรับปรุงนะคะ กลับไปดูคลิปใหม่ก็ได้นะคะอ่ะทีนี้ที่เราเรียนกันมาวันนี้นะคะ จะมีการทบทวนเรื่อง I like I don't like there is there are และ has got และ hasn't got นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ ตอนเปิดเทอมวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ